เราไม่สามารถเป็นเจ้าของชีวิตใครได้ หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นเย็นเลยครับ ลมพัดโชยโชยอากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้วส่งเสียงร้อง จุกกูจุกกูจุกกู อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นเย็นเลยครับ อี พี ที่ห้าสิบเจ็ดครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาททุกองค์ครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ รายการที่หนึ่งครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังครับ กุวัดพระแก้วครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ นวลนวลมันมันเลยครับ รายการที่สองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์สังคติครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆมันๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ สองร้อยบาทจัดไปครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเลยครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ มองแล้วสบายตาครับ รายการที่หกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ เก่าเก่าแห้งๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระสมเด็จครับ กุวัดพระแก้วครับ มวลสารครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ เนื้อออกสีเหลืองฟักทองครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆครับ รายการที่แปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเลยครับ สวยๆคมๆครับบาดตาบาดใจครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆแก่งๆมันๆเลยครับ เก่าได้อายุครับผ่านกาลเวลาครับมาอย่างเนิ่นนานครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ รายการที่สิบก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อฟูฟูเลยครับ นุ่มๆแน่นๆครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นวลนวลครับ มันมันครับ สวยทุกมุมครับ เด็ดทุกองค์ครับ สองร้อยบาทครับไม่ไกลเกินเอื้อมครับ สองร้อยบาทก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นพระอุปคุตครับหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จครับ มั่งมีสีสุขครับ ค้าขายร่ำรวยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เนื้อโลหะกับดำเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นสมเด็จกุวัดพระแก้วครับ มวลสารเพียบเลยครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระครับ สองร้อยบาทครับหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จนางพญาครับ เนื้อดินมันมันแก่งแก่งเก่าเก่าเลยครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกครับ เมืองสองแควครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆครับ มันๆเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองครับ เนื้อแก่ปูนครับปูนเปลือกหอยครับ เนื้อออกสีขาวๆครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ แต่ไม่นิ่มครับ รายการที่ยี่สิบก็เป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ นุ่มนุ่มเนียนเนียนเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เนื้อมันมันแก่งแก่งเลยครับ เก่าตามกาลเวลาครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ มวลสารครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ เก่าไม่เก่าครับสองร้อยบาทครับก็โน้มลงมาได้ครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ สองร้อยบาทก็จับต้องได้ครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเลยครับแก่งๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ น่าใฝ่หาครับใฝ่ปองครับสองร้อยบาทเท่านั้นครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนุ่มๆเลยครับ แน่นๆตุ๊บๆตับๆเลยครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ บาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นหลวงพ่อเงินครับรูปหล่อปั๊มครับ ต่อโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้ออันปากก้าครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อออกสีเหลืองๆครับ เนื้อหนึกนุ่มครับออกมันๆครับ ออกสีฟักทองครับ สีเหลืองเหลืองครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ รักแห้งๆเลยครับ เนื้อแน่นๆนุ่มๆเลยครับ แก่งๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเก่าๆครับ เนื้อปีปีเยอะแยะเลยครับ เก่าตามกาลเวลาครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ องค์นี้สวยครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นปิปิแยะแยะเลยครับ สวยครบสูตรเลยครับ สองร้อยบาทก็เสียวได้ครับ รายการที่สามสิบครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับเนื้อออกเหลืองอลามเลยครับ หน้ามองหน้าบูชาครับ สองร้อยบาทครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ ทูอินวันครับ ซื้อหนึ่งเหมือนได้สองครับ องค์ที่สองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเลยครับ โลหะกับดำเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นแก่งแก่งนวลนวลมันมันเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆแตกลายงาเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ ผ่านกาลเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ ไม่มีอะไร จีรังยั่งยืนครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับ เนื้อนวลๆเลยครับ หนึกหนึกนุ่มนุ่มตุ๊บตุ๊บตับตับเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ สวยอย่างนี้ครับไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับเหรียญจอบใหญ่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ เนื้อโลหะ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ ลงรักเก่าครับ นุ่มๆแน่นๆครับแต่ไม่นิ่มครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งแก่งมันๆเลยครับ มันต่อเผือกเลยครับยิ่งมันไปใหญ่เลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ องค์ที่สองครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับเก่าไม่เก่าครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อแก่งแก่งเลยครับแน่นแน่น เนื้อเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับเนื้อออกเนื้อกระยาศาสตร์เลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปครับ รักไม่ต้องมากครับรักน้อยๆแต่รักนานๆ ขอบคุณครับ